สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่ติดตามช่องโบศรีบีพีฟาร์มนะคะวันนี้ก็ต้นผักสลัดของเรามีอายุ 33 วันแล้วนะคะวันนี้โบก็จะมาพูดถึงเรื่องว่า ถ้าน้ำในกล่องลดนะคะเราจะเติมน้ำหรือว่าเติมปุ๋ยนะคะเพราะว่า คุณผู้ชมนะคะหลายท่านก็เพิ่งเข้ามาติดตามนะคะอาจจะไม่ได้ไปย้อนดูคลิปเก่าๆนะคะที่โบก็เคยได้พูดไว้หลายครั้งแล้วนะคะว่าเนี่ยผัก เราจะเติมน้ำหรือว่าเติมปุ๋ยหรือว่าเติมแค่อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ มันก็จะแยกเป็น2แบบนะคะก็คือ ปลูกอยู่ในกล่องปลูกตั้งแต่อายุ7หรือว่า14วันแล้วนะคะแล้วก็ไม่ได้มีการย้ายขึ้นกล่องอนุบาลหรือว่าย้ายมากล่องปลูกนะคะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือโบน่ะมีอยู่ในถาดเพาะแล้วก็ย้ายกล่องขึ้นมาที่กล่องอนุบาลนะคะแล้วก็ย้ายกล่องขึ้นมาที่กล่องปลูกนะคะซึ่งแต่ละการย้ายเนี่ยโบก็ได้มีการเติมน้ำแล้วก็เติมปุ๋ยใหม่นะคะคุณผู้ชม โบก็เลยไม่ได้มีการแบบว่าจะไปเติมน้ำเข้าเพิ่มหรือว่าเติมปุ๋ยเข้าเพิ่ม ในช่วงอายุใดอายุหนึ่งนะคะก็คือ โบมีกล่องสำหรับผักอยู่แล้วนะคะโบก็คือย้ายขึ้นมา เฉยๆนะคะแต่ว่าในกรณีที่คุณผู้ชมนะปลูกนะคะมีกล่องเดียวสมมตินะคะมีกล่องเดียวปลูกตั้งแต่อายุ14วันยาวจนถึง45วันเลยเนี่ย ช่วงระยะเวลาที่โบเคยสังเกตนะคะช่วงระยะเวลาที่น้ำมันจะลดเพราะว่าต้นกล้ามันก็โตขึ้นนะคะรากเยอะใบใหญ่มันก็ ดูดน้ำนะคะดูดธาตุอาหารขึ้นมาเยอะนะคะช่วงอายุประมาณ20วันเนี่ยน้ำก็จะเริ่มลดนะคะช่วงประมาณ26ถึง28วันแล้วก็ช่วงอายุ35ถึง38วันเนี่ย น้ำค่อนข้างที่จะลดนะคะอาจจะไม่เป็นทุกสวนก็ได้นะคะน้ำลดและทีนี้น่ะ มันจะขึ้นอยู่ที่ว่าเราจะเก็บผักในช่วงไหนนะคะ ถ้าคุณผู้ชมจะเก็บผักที่อายุ30วันนะคะแต่น้ำลดในช่วง อายุ26วัน คุณผู้ชมจะต้องเติมแค่ น้ำเปล่าก็พอแล้วนะคะไม่ต้องเติมปุ๋ยเพิ่มนะคะแต่ว่าทีนี้ถ้าในกรณีที่น้ำลดที่อายุ26วัน คุณผู้ชมจะไปเก็บผักที่อายุ35วันนะคะหรือว่า40วัน ต้องเพิ่มปุ๋ยเข้าไปด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่ให้ต้นกล้าของเราเนี่ยขาดธาตุอาหารได้นะคะคุณผู้ชมเหมือนเรากินน้ำแดงนี่แหละนะคะ แก้วแรกนะคะใส่น้ำหวาน1ช้อนนะคะแล้วก็มีน้ำเปล่าเท่าเดิมนะคะ1แก้วนะคะพอเราดื่มไปครึ่งแก้วแล้วอยากจะให้มันหวานเท่าเดิมเราเติมน้ำเปล่าลงไปแต่ว่าไม่ได้เติมน้ำหวานลงไปมันก็ไม่ได้หวานเท่าเดิมนะคะเราก็จะไม่ได้ความสดชื่นไม่ได้ความหวานเหมือนเดิมนะคะต้นกล้าก็เหมือนกันนะคะต้นผักสลัดก็เหมือนกันนะคะ เขาเคยกินอาหารอยู่เท่านี้เท่านี้เท่านี้นะคะ แต่พอวันหนึ่งเนี่ยน้ำเขาลด คุณผู้ชมไปเจือจางน้ำเปล่าให้เขาเฉยๆนะคะ โดยที่ไม่ได้เติมอาหารลงไปให้เขาเลยนะคะ เขาก็จะไม่สดชื่นนะคะ อาการของเขาก็คือจะมีอาการใบเหลืองเนื่องจากขาดธาตุอาหารนั่นเองนะคะ แต่ว่าในช่วงเวลา 3-4 วันหรือว่า 5 วันเนี่ย ถ้าเราให้น้ำเปล่าและเราเก็บในช่วงนี้นะคะ มันก็ไม่เป็นอะไรนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าธาตุอาหารมันก็ยังมีหลงเหลืออยู่นะคะ แต่ว่าถ้าปล่อยไว้นานๆน่ะ มันก็ค่อนข้างที่จะขาดธาตุอาหารนะคะ แต่ละสวนเนี่ยบางสวนเนี่ยเขาใช้สารละลายที่เข้มข้นนะคะ หรือว่าธาตุอาหารที่เข้มข้นเขาอาจจะเติมแค่น้ำเปล่าก็ได้นะคะ แต่ว่าในทั่วๆไปแล้วเนี่ยมัน เขาก็จะเติมปุ๋ยไปด้วยนะคะ มันก็จะคำนึงถึงอายุเก็บนั่นแหละค่ะคุณผู้ชม คำนึงถึงอายุเก็บว่า จะเก็บที่อายุเท่านี้ เท่านี้ เท่านี้ ควรจะเติมน้ำเปล่าหรือว่า น้ำปุ๋ยไปด้วยนะคะ แล้วก็จะรวมไปถึงว่า ถ้ามันลดแล้วเราจะเติมเท่าไหร่ดีนะคะคุณผู้ชม ถ้ามันลดแล้วจะเติมเท่าไหร่ดีจะตอบยังไงนะคะ มันแล้วแต่ว่าน้ำในกล่องผักสลัดของคุณผู้ชมเนี่ยมันลดลงไปเยอะแค่ไหนนะคะ บางคนเนี่ยลดลงไปครึ่งกล่อง แต่บางคนลดลงไปแค่ประมาณนิ้วนึงแค่นั้นนะคะ ถ้าจะบอกไปเลยว่าเติม1ลิตร2ลิตร3ลิตรเนี่ยมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะคุณผู้ชม มันก็ต้องคำนึงว่า ลดลงไปเท่าไหร่นะคะ ในกล่องของคุณผู้ชมแล้วค่อยตวงใส่นะคะ ปริมาณที่เติมนะคะ ก็ อาจจะไม่ต้องแตะฟองน้ำแล้วก็ได้นะคะ อาจจะอยู่ประมาณห่างจากฟองน้ำประมาณ1นิ้วนะคะ หรือว่าในกรณีที่รากยาวมากๆเลยมีรากอากาศชี้ออกมาจากตรงนี้แล้วนะคะ ก็เติมห่างประมาณนิ้วครึ่งก็ได้นะคะคุณผู้ชมเพื่อที่จะให้ผักของเราน่ะดูดน้ำดูดธาตุอาหารไปใช้ได้ง่ายๆนะคะ ถ้าเราเติมอยู่ไกลๆนะคะคุณผู้ชมมันอาจจะทำให้ ผักเราเหนื่อยนะคะ <laughs> ถ้าพูดจะเปรียบเทียบยังไงนะคะ กว่าเราจะเอื้อมมือลงไปกินน้ำนะคะ กว่าจะยืดเวลาขึ้นมาเท่านี้กว่าจะถึงรากกว่าจะถึงใบ มันก็ใช้ระยะเวลานานใช่ไหมคะคุณผู้ชม ฉะนั้นแล้วเนี่ยก็คือ ที่สวนโบน่ะโบก็ถ้ามีแบบมันลดเยอะจริงๆเนี่ยโบก็จะเติมแค่ถึงประมาณตรงนี้นะคะคุณผู้ชม ให้เราตวง น้ำข้างนอกก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะกะไม่ได้ว่าเราเติมน้ำลงไปกี่ลิตรแล้วนะคะ ให้ตวงข้างนอกก่อนอาจจะ ตวงใส่ถังแล้วก็ผสมปุ๋ยนะคะ ในอัตราส่วนเดิมก็ได้นะคะ หรือว่าจะลดลงมาสัก2 ซีซีก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วค่อยเทลงไปในกล่องนะคะ เพื่อที่จะ คำนวณได้ง่ายๆนะคะ แต่ว่าใครที่ชินแล้วปลูกมานานแล้วเขาก็จะรู้วิธีของเขาเขาจะเติมลงไปแล้วก็ค่อยเติมปุ๋ยลงไปเลยนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าในกรณีที่ มีการย้ายอนุบาล มีการย้ายกล่องปลูก มีการย้ายกล่องเรื่อยๆเนี่ยส่วนมาก ไม่ได้เติมเลยนะคะ โบก็ไม่ได้เติมเลยซะส่วนมากนะคะ ก็รอเก็บเลยนะคะ มันก็แล้วแต่วิธีการแล้วแต่สภาพแวดล้อมแล้วแต่ว่า มันจะเป็นยังไงนะคะคุณผู้ชมมันที่จริงมันไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกเลยนะคะก็สามารถทำได้เลยลองดูนะคะคุณผู้ชมเติมน้ำเปล่าลงไป รอบนี้นะคะหรือว่าอยากจะลองดูกล่องนี้เติมแค่น้ำเปล่าพอรอบนี้เติมปุ๋ยเข้าไปด้วยก็เปรียบเทียบความแตกต่างกันนะคะว่ามันจะเป็นยังไงนะคะคุณผู้ชมลองดูก่อนนะคะอย่าเพิ่งไปตัดสินใจว่า คนนี้บอกว่าให้เติมน้ำเปล่าด้วยคนนี้บอกว่าให้เติมน้ำปุ๋ยด้วยคนนี้บอกว่าไม่ต้องเติมอะไรเลยก็ได้รอเก็บอย่างนี้นะคะคุณผู้ชมก็จะได้คำตอบที่ไม่ชัดเจนจนกว่าคุณผู้ชมจะลองดูเองนะคะคุณผู้ชม ลองทำดูเลยมันไม่มีอะไรตายตัวไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกเลยนะคะ สามารถทำได้หมดนะคะคุณผู้ชม ก็เหมือนเปรียบเทียบนะคะวิธีหุงข้าวเนี่ย มันก็ทำได้หลากหลายวิธีนะคะจะบางคนหุงใส่หม้อหุงข้าวใช่ไหมคะบางคนก็อาจจะไปแช่น้ำก่อนแล้วค่อยมานึ่งบางคนนึ่งใส่ซึ้งหรือว่าใส่ อะไรที่แตกต่างกันไปแต่ว่าผลลัพธ์มันก็ได้มาเป็นข้าวสวยได้เหมือนกันนะคะซึ่งแต่ละวิธีมันก็ แล้วแต่ความสะดวกของเราด้วยนะคะคุณผู้ชมโบไม่อยากไปจำกัดให้คุณผู้ชมว่าจะต้องทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าความสะดวกของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันนะคะเวลาของแต่ละคนน่ะในการทำเนี่ยเวลา24ชั่วโมงเท่ากันอยู่ก็จริงนะคะแต่ว่าเวลาที่ว่างเวลาที่จะสะดวกของคนมันก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะคุณผู้ชมสำหรับโบเนี่ยก็ว่างทำในช่วงเสาร์อาทิตย์หรือว่าในช่วงเย็นค่ำมืดนะคะอันนี้โบมาบันทึกไว้ตอนเช้านะคะก่อนไปทำงานเฉยๆเพราะว่ามีเวลาในช่วงเช้าอย่างนี้นะคะมันก็จะแตกต่างกันออกไปใน การใช้ชีวิตประจำวันของเรานะคะคุณผู้ชมยังไงก็ขอเป็นกำลังใจนะคะขอให้คุณผู้ชมปลูกผักอย่างมีความสุขนะคะเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันวันหลังอีกนะคะก็ ให้คุณผู้ชมปลูกผักอย่างมีความสุขกันแล้วกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ